ว่ามาแล้วนะ
Meow meow nigga.
ไอ้ย่าพระถังทำจังสวยรวย ว่าจะขอไม่ลีเลยอะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ นี่มันทางของพี่ชัดๆไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ
What the dog doing?
ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
ว่ากลับมาแล้ว
มีอีกไหมไอ้งามไส้ น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เหมือนมึงเหวออะ
Amogus.
What the dog doing?
เห็นตัวบึกบึกนี่ไม่เห็นจะถึกเลย ไอ้บ้าไปเลี้ยวเหรอ
นี่มันทางของพี่ชัดๆของพี่กำลังขึ้น
ว่ามาแล้วนะ ไอ้บ้าไปเลี้ยวเหรอ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เห็นตัวบึกบึกนี่ไม่เห็นจะถึกเลย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Baba Booey.